โอไฮโอมินาซัง ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับจ้อง Furuma นะครับ ก็วันนี้อยู่ในเกม slamdunk กันนะครับผม ก็วันนี้เป็นวันที่จิน Advanced เข้าแล้วนะครับผม แล้วมาไวนะ เดี๋ยวว่าพาไปดู เวทกันดีกว่าว่ามี skill อะไรน่าเล่นบ้างนะครับผม บอกเลยว่า จิน Advanced เนี่ย มีประโยชน์มากนะครับผม คือร่างหนึ่งก็คือว่า ก็เล่นได้แหละร่างหนึ่งอะพอร่างสองเนี่ยก็เพิ่มความโกงเข้าอีกนะ เรามาดูช่องแรกกันเลยดีกว่า ช่องแรกเนี่ย คือวิ่งผ่านวงแล้วเนี่ยมันจะเป็นแบบว่ามีแสงสีม่วงขึ้นด้วยนะครับผม ช่องที่สองครับ สไลด์ปุ๊บ โอกาสเข้าเพิ่มมากขึ้นนะครับผม ก็คือแบบแม่นขึ้นกว่าเดิมแน่นอนนะ ไปเนี่ยช่องที่สองเนี่ยมีอัพถึง2ช่องนะครับผม ช่องแรกเนี่ยก็จะเป็นแบบว่า ปุ๊บ ก็เหมือนแบบกว้างขึ้นนะครับผมใช้ได้กว้างขึ้นนะ ช่องที่สองก็ สไลด์นะครับผมโคตรโกงไกลมากนะครับผม เลยปิดลำบากแน่นอนนะเจอจิน Advanced นะครับผม มาช่องที่3แล้วมีอัพถึง2ช่องนะครับผม ช่องแรกกันดีกว่านี่ฮะวิ่งขอบอลแล้วก็หลอกจำท่าจะชูนะ เออท่านเนี้ยโคตรดีนะ ปุ๊บขอบอลจากเพื่อนแล้วก็ชูนะผมทำท่าหลอกแล้วก็แดนมาทางขวานะ บอกเลยว่าโคตรโกงนะครับผม โกงจริงสาย SG ต้องจัดนะครับ ไปช่องที่4มีอัพ2ช่องนะ ช่องแรกเนี่ยก็จะเป็นแบบว่า สไลด์ เหมือนแบบว่าทำการกระโดดบล็อกเลยนะ โคตรโกงอ่ะจริง ช่องต่อไปนะสไลด์2ช่องนะครับผม แต่ถ้าโดนวงเนี่ย อัตราการชุดเข้าก็จะเพิ่มขึ้นนะครับผม ถือว่าโคตรโกงเลยนะ
Wow!
ช่องต่อไปมีอัพ2ช่องนะครับผม รับมาจากเพื่อนมา ก็ส่งกลับนะครับผม รับมาจากเพื่อนมา ก็ส่งกลับแบบนี้นะ ไปดู ulti ดีกว่า ulti มีอะไรต่างไหมไม่มีนะมีแค่ เพิ่มค่าพลังงานเฉยๆแล้วก็ ระยะการใช้นะครับผมหรือว่าเป็น จินอาร์ Advanced เนี่ยคือไม่ได้เพิ่มเติมอะไรมากก็จริงนะเพราะมันเป็น SG เนาะสายชูดแต่ การชูดเนี่ยก็จะแม่นกว่าเดิมนะมีประสิทธิภาพมากกว่าเดิมนะ แค่ร่างหนึ่งอะร่างเดิมๆอะก็ลงๆก็ ชูดเข้า 100% นะครับผม บอกเลยว่า โกงแน่นอนนะ ก็เป็นตัวแบบ meta ใหม่ได้เลยเล่นได้เลยนะ บิดก็ยากขึ้นนะครับผม ถ้าสังเกตเจอจิน Advanced เนี่ยง่ายๆเลยจะมีแสงสีม่วงๆขึ้นนะเป็นระยะระยะเมื่อผ่านวงนะครับผม เดี๋ยวผมจะมี gameplay ให้ดูด้วยนะ ก็ก่อนที่จะไปดูเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด subscribe ด้วยนะ แค่คุณกดเนี่ยคุณก็เป็นผู้สนับสนุนผมไปที่เรียบร้อยแล้วนะ ไปดูเลยดีกว่า